สวัสดีครับ พบกับอาจารย์เติ้ล kudos by ธารากรนะครับ อาจารย์เติ้ลประจำอยู่ที่สาขาเดอะมอลล์บางกะปินะครับผม kudos by ธารากรของเรา คือผู้เชี่ยวชาญที่แท้จริงเรื่องยืดโคนดัดปลาย ยืด volume ดัดดิจิตอลจะเป็นยังไง ตามไปดูกันเลยครับ ในการทำงานของ kudos by ธารากรนะครับ เราจะใส่ใจทุกรายละเอียด ทุกขั้นตอนเพื่อให้ได้ลอนผมที่สวยที่สุดและดีที่สุดสำหรับลูกค้าที่สำคัญ คือเราต้องการให้ลูกค้าดูแลเองได้ง่ายๆที่บ้าน โดยที่ไม่ยุ่งยากกับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ ผมลูกค้าจะลอนจะเป็น volume จะลอนจะเบาจะหนักหรือจะเด้งยังไง ขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการครับผม หลังจากที่เห็นการทำงานของเราไปบ้างแล้วนะครับ ต่อไปมาฟังความรู้สึกความประทับใจของลูกค้าของเราที่มีต่อ kudos by ธารากรกันบ้างนะครับ ว่าจะรู้สึกยังไง ไปฟังกันเลยครับ
ก็ร้าน kudos นะคะ ก็เป็นร้านที่ฟิล์มชอบมาก เพราะว่าแบบมันประหยัดเวลาตอนเช้าที่เราเร่งรีบมากก็คือแบบไม่ต้องใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแบบ ตื่นมาก็แบบจับหมุนหมุนหมุนอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทรงแล้วก็แบบเหลือแค่แต่งหน้าแล้วก็ไปทำงานได้เลยอะค่ะ
สุดท้ายนี้สำหรับสาวๆ คนไหนนะครับ ที่สนใจเรื่องการยืดโคนดัดปลายยืด volume มีปัญหาเรื่องผมลีบแบนผมชี้ฟู โทรเข้ามาปรึกษาได้ตามเบอร์โทรข้างล่างนี้เลยนะครับ ส่วนวันนี้อาจารย์เติ้ล kudos ขอลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย